สายการบิน พี เอ เอ อีกนั่นแหละที่พาผมร่อนจากฮอนโนลูลูตรงดิ่งไปยังโตเกียวชนิดรวดเดียวจบโดยไม่แวะพักเติมน้ำมันที่ไหนเลยกินเวลาไปหลายชั่วโมงทีเดียวดังนั้นสายการบินจึงต้องจัดหาภาพยนตร์ดีๆมาฉายให้ผู้โดยสารดูหลังจากกินข้าวปลาอาหารกันเรียบร้อยแล้วและหนังเรื่องนั้นก็คือขุมทองแมคเคนนาซึ่งพยอดชายนายโอมาชาลีฟแก้ผ้าอาบน้ำให้ผู้หญิงไทยดูนั่นแหละครับจอหนังบนเครื่องบินไม่เหมือนตามโรงก็ตรงที่เป็นจอโทรทัศน์เราดีๆนี่เองติดตั้งเรียงเป็นตับเหนือศีรษะผู้โดยสารใครจะดูเครื่องไหนก็เลือกเอาตามใจชอบแต่ต้องจ่ายเงินสองเหรียญคือสี่สิบบาทให้กับโฮสเตสจึงจะได้ยินเสียง สำหรับคุณผู้อ่านที่ไม่เคยนั่งเครื่องบินข้ามมหาสมุทรมาก่อนอาจจะงงเพราะนึกไม่ออกว่าเขาทำยังไงจึงป้องกันไม่ให้เสียงได้ยินไปถึงคนที่ไม่ยอมจ่ายเงินบอกให้ก็ได้คืออย่างนี้ครับ ก่อนหนังจะเริ่มฉายแอร์โฮสเตสสาวสวยจะถือถุงพลาสติกใบหนึ่งมาตระเวนถามผู้โดยสารจากหัวตลอดท้ายเรือบินว่าดูหนังไหมคะถ้าคนไหนตอบรับเธอจะล้วงเข้าไปในถุงพลาสติกใบนั้นหยิบสายหูฟังสีเทาออกมายื่นส่งให้เส้นหนึ่งพร้อมแบมือขอเงินจะเป็นตระกูลไหนก็ได้ยกเว้นรูเบิลของรัสเซียและแบงก์จีนแดงซึ่งมูลค่าเท่ากับสองดอลลาร์อเมริกันเป็นใช้ได้ พอมาถึงผมก็เจรจาต้าอวยกันนานหน่อยเพราะนอกจากภาษาอเมริกันที่เธอพูดไม่ค่อยกระดิกหูผมเท่าไหร่แล้วเธอยังต้องอธิบายวิธีการใช้หูฟังอย่างไงจึงจะได้ยินเสียงอีกยืดยาวก็ผมไม่เคยนั่งเรือบินไกลๆขนาดนี้นี่นาเอาปลายด้านนี้ยัดเข้าหูทั้งสองข้างค่ะ ผมทำตามนั้นแล้วหัวเราะกาก <laughs> จักจี้จังครับเธอยิ้มหวานจ่อยทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินค่ะคุณชื่ออะไรครับยังไม่มีเวลาคุยค่ะเพราะต้องทำงานแล้วไอ้ปลายนี่แหละครับเอาไปยัดไว้ที่ไหนตรงนี้ค่ะ ว่าแล้วก็จับมันเสียบตรงรูใต้เท้าแขนเก้าอี้ซึ่งมีตัวเลข หนึ่งถึงสิบ เป็นวงกลมคล้ายหน้าปัดเครื่องรับโทรศัพท์ได้ยินไหมคะเธอถามอีกเสียงคุณเบาไปตั้งเยอะโฮสเตสทำหน้าเลิ่กลั่กก่อนบิดปุ่มบนหน้าปัดไปที่ช่องสามคราวนี้ผมยิ้มแป้นเพราะได้ยินเสียงเพลงจังหวะละตินอเมริกันร้อนแรงในระบบสเตอริโอสมบูรณ์แบบขอบคุณครับขอเงินค่ะผมสะดุ้งโหยงรีบควักให้ด้วยความเสียดายเพราะค่าดูหนังกลางอากาศแพงกว่าโรงหนังชั้นหนึ่งในกรุงเทพตั้งหลายเท่าตัวครูเดี๋ยวบนจอทีวีเหนือศีรษะก็ปรากฏภาพสีธรรมชาติชัดเจนแจ่มใสแต่เสียงที่เข้ามาในหูยังคงเป็นเพลงในจังหวะตุ๊กกระชึกอยู่เช่นเดิมยังไงกันวะนี่ท่าจะไม่ดีซะแล้วแฮะ ผมถอดหูฟังลุกพรวดพราดจากเก้าอี้ไปหาโฮสเตสคนเดิมซึ่งอยู่ท้ายเรือบินแล้วโวยวายหนังไม่มีเสียงเธอทำตาโตเป็นไปไม่ได้ลองฟังของผมดูสิครับโฮสเตสเดินส่ายตะโพกไปยังเก้าอี้ตัวที่ผมนั่งเมื่อเธอสวมหูฟังแล้วก็หัวเราะ คุณไม่ได้เปลี่ยน channel ค่ะ เอางั้นเหรอครับ ผมลองมั่งทำไมไม่บอกแต่แรก ขอโทษทีค่ะ กล่าวจบก็หมุนปุ่มหน้าปัดไปยังเลขเจ็ดก่อนถอดหูฟังให้ผม เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณครับ เธอยิ้ม มีอะไรขัดข้องกรุณาเรียกนะคะ ผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าไอ้การดูหนังใบ้ไม่มีเสียง มันจืดชืดเหมือนกินน้ำพริกลืมบีบมะนาวยังไงอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทั้งสายการบินจึงไม่แคร์ผู้โดยสารขี้เหนียวที่ไม่ยอมควักอาจซื้อหูฟัง ใครอยากดูหนังเงียบก็ตามใจ พอหนังจบเรื่องก็ได้ยินเสียงห้าวๆประกาศเป็นภาษาอังกฤษออกมาว่า ผมคือกัปตันเครื่องบินลำนี้ มีข่าวที่น่าสนใจแจ้งให้ท่านผู้โดยสารทราบว่าขณะนี้เรากำลังข้ามเส้นศูนย์สูตรซึ่งหมายถึงวันเก่าได้ผ่านพ้นไปและวันใหม่กำลังเข้ามาแทนที่ ขอท่านได้โปรดทราบตามนี้ด้วย ขอบคุณครับ ผมมองลอดหน้าต่างเครื่องบินดูความเวิ้งว้างภายนอก อะไรกันนี่ พระอาทิตย์ส่องแสงแดดแจ๋ออกอย่างนี้กลับกลายเป็นวันใหม่ไปซะแล้ว มิน่าเราประชาชนพลเมืองของกลุ่มประเทศตะวันตก จึงมีนิสัยใจคอและขนบธรรมเนียมประเพณี แตกต่างกับกลุ่มตะวันออกอย่างชนิดเข้ากันไม่ได้เลยทีเดียว หญิงไทยคนหนึ่งบอกผมว่าผู้ชายฝรั่งนะอะไรอะไรก็ดีไปหมด เสียอย่างเดียวคือเป็นผัวที่ใช้ไม่ได้เอามากๆ เธอคงหมายถึงความไม่เหมาะสมนานับประการละมัง เช่น เมื่ออยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสองก็หน้าด้านเหมือนสะพานข้างโรงสี ผู้หญิงดีๆที่ไหนจะทนไหว แต่พวกกะหรี่ข่าวจัดกับร้องห่อเพราะถึงใจพระเดชพระคุณ ทั้งเงินตราและความวิปริตทางกาม ส่วนผู้ชายไทยนั้นบอกว่าพวกฝรั่งหัวแดงตาน้ำข้าวไม่ยี่เจ้ยสักนิด ถึงแม้ตัวใหญ่กว่าแต่ก็เหมือนปลาท่องโกแช่น้ำ กล้ามเนื้อทุกส่วนไม่แข็งปังเหมือนชาวเอเชีย ทำให้แม่มหลายคนติดอกติดใจไปตามๆกันจนร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าเล็กดีลดโต ชักจะฝอยออกนอกลู่นอกทางไปอีกแล้ว วกกลับเข้าเรื่องสักทีนะครับ เมื่อเครื่องบินถึงท่าอากาศยานนครโตเกียว ผมเดินตามผู้โดยสารคนอื่นเข้าไปยังที่ทำการตรวจคนเข้าเมือง หลังจากแสดงใบฉีดยาและเอาพาสปอร์ตให้เจ้าหน้าที่ประทับตาผ่านเรียบร้อย เราก็เลือกกระเป๋าเดินทางไปวางให้ศุลการักษ์ตรวจ ข้างในมีอะไร เขาถามเป็นภาษาอังกฤษชนิดแตกละเอียดจนฟังเกือบไม่รู้เรื่อง เสื้อผ้าและของใช้ ผลไม้มีไหม ผมสั่นหัว พริกขี้หนู เมืองนี้แปลกฮะ ผมคิดว่าเข้มงวดกวดขันเฉพาะอาหารการกินประเภทผักเท่านั้น ไม่มีครับ เขาเปิดดูเป็นพิธีแล้วปล่อยให้ผ่านออกไปจากท่าอากาศยาน ตอนนี้แหละครับ สับสนอลหม่านจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร คนนั้นจะออกคนนี้จะเข้าวุ่นวายไปหมดต้องเบียดกันจนเหงื่อแตกจึงหลุดออกมาถึงทางเดินเท้าได้ ผมวางกระเป๋าลงแล้วยืนงงอยู่ตั้งนาน เพราะไม่รู้จะขึ้นรถคันไหนเข้าเมือง ก็พอดีเหลือบไปเห็นหญิงชายคู่หนึ่ง หุ่นเป็นคนไทยกำลังจะก้าวขึ้นรถลิมูซีนคันใหญ่ ผมจึงแกล้งผิวปากเพลงชาติไทยดังๆ ทำเอาคนทั้งสองหันมามองเป็นตาเดียว ความรู้สึกบอกตัวเองว่าใช่คนไทยแน่ๆ กำลังใจดีขึ้นตั้งเยอะ สวัสดีครับ ผมทัก ผู้ชายยิ้มให้ก่อนแล้วถาม คุณมาจากฮาวายใช่ไหม ครับ นั่นสินะ แล้วนั่งเครื่องลำเดียวกัน แต่ผมนึกว่าเป็นแขก ผมกลืนน้ำลายฝืดๆ ยี่ห้อพันตำรวจตรีประชาพูนวิวัฒน์ก็อย่างนี้แหละครับ ไม่ค่อยเหมือนคนไทยเท่าไหร่ <laughs> คราวนี้เสียงผู้หญิงหัวเราะคิกคักอ๋อได้ยินชื่อมานานเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้เองขอโทษคุณชื่ออะไรผมถามผู้ชายหมอริมครับแล้วนี่ภรรยาผมเรากลับจากประชุมที่ฮาวายเลยแวะมาเที่ยวผมกำลังจะเข้าเมืองเหมือนกันครับงั้นไปด้วยกันสิครับทำยังไงผมถึงจะขึ้นรถคันนี้ได้ซื้อตั๋วสิครับไม่กี่ตังค์ห้องขายตั๋วอยู่ทางไหนครับเขาชี้เข้าไปในท่าอากาศยานโน่นไงเร็วหน่อยเดี๋ยวรถออก เท่านี้เองผมก็ได้เข้าเมืองสมความปรารถนาแต่ปัญหาก็ยังเกิดขึ้นจนได้เพราะคนเก็บตั๋วบนรถลีมูซีนไม่รู้จักบ้านพันเอกกำแหงจันวิรัตผู้ช่วยทูตทหารบกไทยซึ่งอยู่เลขที่ สิบสี่ขีดสองเจ็ดสาม โคเมะทาคานาวา ขณะนั้นความมืดเริ่มปกคลุมไปทั่วผมจึงตัดสินใจลงที่โรงแรมแห่งหนึ่งแต่จำชื่อไม่ได้แล้วหิ้วกระเป๋ากระเลิกกระล่าเดินเข้าไปในนั้นพบบ่อยแต่งตัวเรียบร้อยโค้งให้อย่างงดงามพร้อมทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งไม่กระดิกหูจนนิดเดียวผมไม่พูดด้วยตรงดิ่งไปหา receptionist สาวสวยที่เคาน์เตอร์แล้วเอื้อนเอ่ยวาจาเป็นภาษาอังกฤษออกมาว่า กรุณาช่วยผมหน่อยเธอยิ้มอย่างกว้างขวาง เสียใจค่ะไม่มีห้องว่างเลยมิได้ครับขอใช้โทรศัพท์ครับเชิญค่ะ ด้วยความเอื้อเฟื้อของเธอจึงทำให้ผมเรียกไปบ้านพันเอกกำแหงเพื่อนนักเรียนเตรียมทหารบกรุ่นเดียวกันสำเร็จครู่เดียวแม่บ้านชาวญี่ปุ่นที่พูดไทยได้ก็มารับสายแล้วบอกว่าทูตทหารบกออกไปกินเลี้ยงข้างนอกทำเอาหัวใจหล่นวูบไปกองที่สะดือกำลังตัดสินใจว่าจะทำยังไงก็พอดีได้ยินเสียงแจ๋วๆของผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แว่วมาตามสายว่าขอโทษคุณเป็นใครพันตำรวจตรีประชาพูนวิวัฒน์อ๋อผู้ช่วยทูตไม่อยู่ค่ะนั่นภรรยาคุณกำแหงเหรอครับไม่ใช่ค่ะคุณผู้หญิงออกไปธุระข้างนอกผมเกาหัวยิกถ้าผมจะไปที่บ้านจะขัดข้องไหมเชิญค่ะเดี๋ยวคุณกำแหงคงกลับขอบพระคุณครับเลิกกันนะ พอวางหูโทรศัพท์ receptionist สาวก็ถามว่าจะช่วยอะไรอีกไหมคะกรุณาเรียกแท็กซี่สักคันครับไปไหนคะผมยื่นสมุดบันทึกให้ดู address ซึ่งจดไว้เป็นภาษาอังกฤษเธอจึงลอกใส่กระดาษเล็กๆเป็นภาษาญี่ปุ่นส่งให้ผมพร้อมชี้แจงว่าให้คนขับดูตามนี้นะคะกล่าวจบก็บอกบ่อยให้ไปยืนคอยเรียกรถที่หน้าโรงแรมให้ทีไม่ถึงห้านาทีบ่อยคนนั้นก็มาช่วยยกกระเป๋าไปใส่เบาะนั่งใกล้ตัวคนขับแล้วคว้ากระดาษจด address แผ่นนั้นให้โชเฟอร์ดูพร้อมส่งภาษากันเร็วปรือคนขับพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก็สั่นหน้าบ่อยจึงยกกระเป๋าลงจากรถแล้วบุ้ยใบบอกผมว่ารถคันนี้ไปไม่ถูกผมจึงย้อนกลับเข้าโรงแรมไปขอความช่วยเหลือจาก receptionist อีกครั้งคราวนี้เธอต่อโทรศัพท์ถึงสถานีตำรวจทาคานาวาซึ่งบ้านพันเอกกำแหงตั้งอยู่ในท้องที่นี้เจรจากันอยู่ครู่ใหญ่ก็คว้าปากกามาลากเส้นลงบนกระดาษผมรู้ทันทีว่าเธอกำลังเขียนแผนที่ถนนไปบ้านพันเอกกำแหงเมื่อเสร็จแล้วเธอก็มอบให้ผมอีกครั้ง ทีนี้แท็กซี่ทุกคันไปถูกแล้วค่ะ ผมกล่าวขอบคุณเป็นการใหญ่ด้วยใจจริงพลางนึกถึง receptionist หน้าสวยๆปากแดงๆนุ่งมินิสเกิร์ตสั้นๆซึ่งนางอวดโฉมนมพันอยู่ตามโรงแรมในเมืองไทยว่าเธอจะบริการชาวต่างประเทศที่วุ่นวายอย่างผมถึงขนาดนี้ไหมนะ โชเฟอร์แท็กซี่คันที่ผมโดยสารขับวนเวียนอยู่ในตำบลทาคานาวะตั้งนานเพราะหาบ้านนี้ไม่พบเมื่อหมดท่าเข้าจริงๆก็จอดรถแอบเข้าข้างทางแล้วโทรศัพท์ถามตำรวจนั่นแหละจึงถึงจุดหมายปลายทางสมความปรารถนาผมเพิ่งรู้ตอนนี้เองว่าเหตุที่ receptionist โรงแรมต้องเขียนแผนที่ให้วุ่นวายเพราะคนขับแท็กซี่พูดภาษาอังกฤษได้เพียงคำว่าโอเคเท่านั้นเองใครที่คิดจะไปเที่ยวญี่ปุ่นควรจำไว้ด้วยว่าควรเอาไม้ขีดไฟกล่องเล็กๆซึ่งทางโรงแรมแจกติดตัวไว้เสมอเพื่อควักให้แท็กซี่ดูเมื่อเสร็จจากการช้อปปิ้งจะได้ไม่ต้องเมื่อยมือเพราะเจรจาต้าอ้วยกันไม่รู้เรื่องชาวญี่ปุ่นนี่แปลกมากครับไม่ยอมพูดภาษาอะไรเลยนอกจากภาษาของเขาเท่านั้นจะเป็นเพราะชาตินิยมหรือไม่เคยเรียนหนังสือภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ได้ใครรู้ช่วยบอกผมที